รีวิวมันแกวค่ะ มันแกว แต่เหมือนได้เคยได้ยินเพื่อนๆบางคนเรียกว่ามันเผาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เออ อันนี้ ไปดากินมาตั้งแต่เด็กๆดั้งเดิมเนาะ ทั้งปลูกทั้งขุดทั้งกินทุกอย่าง <laughs> นะ อันนี้ทุกวันซื้อกิน อันนี้ยี่สิบบาทจ้ะ อืม ไม่ต้องไปปลูก การเลือกมันแกวอ่ะ เราก็จะเลือกหัวหัวเป็นแป้นเนาะ หัวเป็นแป้นเปลือกบางๆ เออ จะหวานกว่า เออ แล้วก็คั่วอะไรเล็กๆ เออ อันนี้ยังไง เออ แต่นี่นี่เราเราขัดหน่อยนะ อืม เออ ถ้าถ้าเปลือกหนาๆ อืม ก็จะไม่ค่อยหวานเลยจ้ะ เออ นะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะปลูกให้ลูกๆหลานๆไปขุดกินเนาะ เป็นของว่าง แล้วกลายเป็นแบบปลูกกันเยอะจัง อันนี้ อันนี้จะปอกให้ดู หัวนี้ไม่น่าจะหวานนะ หวานน้อยกว่านะเออ เพราะว่ามันดูทรงเปลือกหนาๆแล้วก็หัวไม่ก็เป็นเท่าไหร่ อืม อืม เราจะปอกกันให้ดูนานๆเลยเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เร่งมือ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  โอ้ตอนที่มันนอกแล้วบางทีดินมันดินร่วนเนาะหัวใหญ่ใหญ่เป็นแง่งเป็นอะไรออกไป ผ่านะ ผ่าชิมเลย ผ่าชิมเลยอันนี้นี่เพิ่งล้างมาเนาะ หวานหวานมันหอม แต่ต้องเหมือนฟอๆนิดหน่อย อืม สมัยก่อนไม่มีหรอกจิ้มพริกเกลือ เขาพาจิ้มมาจิ้มเลย อืม อร่อยได้ไหมน้องนี่นะจะผ่าอยู่นะ ผ่าอยู่นะหนึ่งสองสาม มาเลย ผ่าหนังต้องผ่ามันเลยเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องปอกเปลือกไปเลยนะ ภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้นะต่างประเทศเขามีหรือเปล่าไม่รู้บางคนก็เอานี่แหละไปทำแบบ หั่นเต๋าเล็กๆแล้วไปทำ ทับทิมกรอบอะแต่ไปแต่ชอบชอบแห้วหรือว่าสมหวังมากกว่าอันนี้ไม่อะ อันนี้บางทีอะที่พ่อเขาทำขนมถูกๆอะไม่เอามันแกวเนี่ยทำ อืม อันนี้หวานกรอบกว่า อืม ตามต่างจังหวัดเขาจะมีของกินเล่นไว้ให้ลูกหลานเนาะเขาจะปลูกอ้อยอืมปลูกอ้อยอ้อยอ้อยพันธุ์ที่เขาไปเอาไปทำอ้อยอ้อยกวนอ้อยที่แบบไม่ใช่ทำน้ำตาลนะ อ้อยปล้องสีม่วงอ่ะอืม มันก็จะมีอ้อยพันธุ์กรอบด้วยนะอืม ปล้องจะทีหน่อย เป็นเด็กไม่มีหรอกมีดไปสวนเนี่ยก็ไปกระโดดหักเอา กระโดดหักแบบเร็วๆอ่ะมันถึงจะหัก ก็ใช้ฟัน ปอกกัดปอกกัดปอกกัดกิน อืม ทีนี้ ทางด้านต้นมันไม่เรียกทางกุ๊กมันจะหวานกว่าทางปลายมันเนาะปลายที่มียอดมีใบ แล้วกินทิ้งกินขวางแล้วหักปลายทิ้ง ไว้ก็โดนผู้ใหญ่มาดูเลยกินทิ้งกินขวางสู้นี่ หากินแต่มันหวานๆอืม ปลายมันเอาไปปลูกได้เนาะอืม ยอดมันเอาไปปลูกเออ เอาไปทำให้มันออกรากไปปลูก ก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน เอาไปขายโรงเรียน ท่อนละสลึงท่อนละห้าสิบ บอกให้พ่อ อืม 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 เป็นลม กินสามวัน อืม เจอกันคลิปหน้าจ้ะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.